หล่อโปรไฟล์เลิศเรียนจบเมืองนอกแล้ว เอ็มลูกชายดู๋สัญญาเรียนจบเมืองนอกแล้ว เรียกได้ว่าหล่อได้พ่อมาเต็มๆเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเอ็มสรรเพชรคุณากร ลูกชายของพิธีกรรุ่นใหญ่อย่าง ดู๋สัญญาคุณากร ที่หลังจากเจ้าตัวเรียนจนจบ เอ็มได้เข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนเอ็มได้ผ่านการแคสติ้งให้รับบทพันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพณอยุธยา พระเอกจากละครเรื่องขวัญฤทัยในซีรีส์ดวงใจเทวพรหม แต่ในเวลาต่อมาเอ็มได้ขอถอนตัวจากละครไป ซึ่งก่อนจะเซ็นสัญญากับทางช่องสามนั้น เอ็มเคยถ่ายแบบและให้สัมภาษณ์กับนิตยสารแพรว รวมถึงเคยชกมวย เอ็ม เอ็ม เอ ในรายการ ไอ จี Night Warrior Championship เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาก่อน ล่าสุดเอ็มได้ออกมาโพสต์ภาพใส่ชุดรับปริญญาหลังสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจาก Loyola Marymount University ประเทศสหรัฐอเมริกา งานนี้ทำเอาหลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับหนุ่มเอ็มกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ